สวัสดีครับ กับนายออนทัวร์ครับเมื่อนี้มีเพื่อนรักครับ
โอ้
บ่าวพันธุ์พื้นเมียง
สวัสดีครับสวัสดีครับโดนเทือครับผม
โดนแทงมาโควิดเมื่อเอาโควิดมาฝากว่าเพื่อน
ย่านนั้นโรคโควิดครับโอ้แม่นโควิดครับ <laughs> เลยบ่ได้มาหากันบ่ได้เกี่ย
ได้มาหากัน เมื่อนี้ต้อนรับพี่ เซลซี
พี่ปุ๊ครับ
โอ้พี่ปุ๊
สวัสดีครับ
นี่ พี่ปุ๊
<laughs> มาเยี่ยมนายออนทัวร์ครับวันนี้
นี่ต้อนรับเพื่อนครับ
อยากมานานแล้ว
เพื่อนว่าอยากมาเห็นตัวจริงว่าท่าน
ครับผม
สีอ่อนอัวคือ
โอ้
สมซื่อว่าโอ้แม่นนายอ่อนทัวคือสมซื่อว่านะครับ
ก็แต่ว่าให้เพื่อน
อยากมาตั้งนานแล้ว
นี่
ได้มาเจอตัวเป็นๆแล้ว
นี่ สุดยอดเลยนี่
ครับผม
ขอแก้วหน่อยนะครับ
ยินดีต้อนรับครับผมนี่แหละ
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
เหยียบผมบ่ได้ตอบคอมเมนต์ครับ
มึงระวังเพื่อนอันนี้ออกเลยเพื่อนเลย เรียบร้อยเลยเฮ้ย โอ้ นานๆที่มาเห็นกันเลยแต่ว่ามึงเสริมโหนกมาบอกเพื่อน
โอ้ยบวม
ฮะ
ร่างกายบ่ดี
นั่นแล้ว นี่คือบวม
นี่ละยังว่ามันเป็นมอยๆอยู่นี่ครับ
เป็นหมู มันมวยคืออย่างเพื่อน
เป็นโควิดบ่
ฮะ เฮ้ยอย่าไปย่านโควิดมึงย่านส่งวัดโควิดไปยัง
แม่นอยู่เนี่ยละเครื่องอยู่ได้อย่างนี้ครับ เขาอยู่เราก็ลุกเป็น
ฮะ
ใกล้สิเบิดแล้ว
เอาไปยังเขาอยู่เรา
มีท่อกระสอบหลายดอกก็เลยแบกไปขายครับผม
ว้า
เลยอยากงอนรถโควิดพร้อม ชีวิตกับสิบ่วิดคือกัน ช่วงนี้นะครับ
ต้องนี่ เอามีหน้ากากหมูครับต้อนรับ
ไปการเลยครับเมนูกับแก้มครับผม
ไอ เมนูกับแกมไอ้สายไงเพิ่นมาจาก อุดรราชธานี แม่นบ่ล่ะ
อุดรราชธานี
โอ้อุบลราชธานี
อุดรธานีพ่อ
อุดรธานีอุดรธานีโอ้กระบดอันนี้แม่ง ก็เสริมมุกให้กันได้แม่งเนาะโอ้
เอาสั้นบ่
เป็นมุกเนาะ
เอาได้
ก็ต้องรับมุกแน่เนาะก็ตุ๊ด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 แม่เนาะโอ้
คือ <laughs> ได้โอ้
โอ้เป็นแซ่บใช่ป่ะ สนใจสนใจครับ
เอา
กินโออิชิได้มั้ยนี่มาครับโออิชิเอาเพื่อน
เอาพัน
ครับผม
อันนี้เพื่อนรักครับนี่
มาลุยลุยลุยสายลุย
บ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม
สายลุยสายลุย
ครับผม
ครับ
รสชาติเหมือนเดิมเนาะเฮ้ย
กินยำใดก็คือเก่าครับผม
คือเก่า
แต่
มาได้หมดแก้วไหม
ว่าร่างกายสิบ่คือเก่าเด้ครับผมกินยำใดครับ
ผมซัดจนหมดแก้วไหม ผมมาแต่หมดแก้ว
ไปได้เพื่อนช่วงโควิดเป็นไง
งานบ่เข้าครับผม
<laughs> ยังงานบ่เขา
เอาไปไสบ่ได้เนาะแม่นบ่ล่ะครับ
อ๋อ งานบ่เขาอยู่แต่
อยู่แต่ในรูครับผม
ในรู
รูก็คืออยู่ในห้องนั่นแหละครับ
เดี๋ยว พอเข้าห้องน้ำ
อ่า
ซื้อตุ่มครับผม
ตูม
ครับ
ซื้อตูม ว่าท่านได้เมิดพ่อกลมอยู่นี่ลิ้นรั่วแล้วเจ้า <laughs> นี่ครับ อยู่บ้านอาจารย์อนันต์ครับผม ค่ายเกียรติบ้านซองครับ นี่
เหตุการณ์อยู่ดอกทีมงาน
ค่ายเกียรติบ้านช่องเนี่ยนี่ทีมงานค่ายเกียรติบ้านช่อง เดี๋ยวถัดมาค่ายเกียรติบ้านช่อง
จอดอยู่ ได้มักเลยป่ะครับเนี่ย
ไปไปหมักไปหมักเลยไป
เหงาเลยบ่
นี่ครับหมักเลยครับบัดนี้
โอ้ยบ่ล้างก็ได้โอ้ยมันจะสิหอม
มา กระเทียมมา
หน่อยเดียว
ระวังก้นโคกเข้าหรูเด้อ
โอ้ยพอซื้อไม่แล้วนี่มันกุกนี่ เตากับโคกเตากับโคกกระเทียมเดียวกันครับ
บ่เอาสากเปลี่ยนสากดีกว่านะ
ใส่ยังไปได้เพื่อน
ตาเด็กสมบูรณ์ครับผม
โอ้ยกูไม่ได้ถามมาตามัน
เอาบ่ โอ้
สดซีอิ๊วขาวตัวก็ว่าไปได้ไหมเนาะโอ้ย
เดี๋ยว
เขาไว้โฆษณาให้เขาเล่น
ตาเด็กสมบูรณ์อย่างเดียวครับ
เอาไป
ครับ
มันสูตรเก่าอยู่บ่เนี่ย
บอครับสูตรใหม่อยู่
มาเบิ่งครับมาเบิ่ง
ไปเบิ่งสูตรกันนะ
สูตร
ครับผม
มาเลยครับมาเลย
สูตรปกติครับ
นี่เพิ่นมาเบิ่งสูตรแล้วเพิ่นสิไปเฮ็ดกินกับแกล้ม
เบิ่งสูตรน้ำเบาพันกัน
ครับ เหลือเล็กน้อยแต่ว่าผมเป็นดีผม อีแล้วผมมักตำมันใส่แดงๆเล็กน้อย มันจังหอมเหมือนพริกข้าวคั่วนะครับเพราะเป็นเครื่องกระเทียม
ตำใส่แดงๆบ่ได้บ่
ได้ครับตอนใส่ตอนแดงๆนี่แหละก็ได้ครับ
เอาภาษาเดียวกันเลยกับลูกพี่อี
ใส่ แดงๆกินไป
กินไป ภาษาอันไหนครับนี่
หนุ่มศรีสะเกษบุ
ศรีสะเกษ
ครับ
โอ้อันนี้ก็มันศรีสะเกษด้วยนั่น
บ่วีนะ
ครับไอ้อีนั่น บ่ไอ้อีผู้มันแต่งตัวดี
แต่ละเฮ็ดเพิ่นอยู่ไสเพิ่นอยู่แจกเฮ็ดเพิ่นเนี่ย
อ๋อ
นี่เด้ครับเห็ด
เพิ่นต้องเอาใส่เอง
โอ้ยใส่เองคุณเนาะ
เพิ่นไปอันนั้นน้ำพอเพิ่นอยู่เพิ่นเฮ็ดไปหยังเอาเฮ็ดมาปลูกเฮ็ดอันเฮ็ดหลาย
อืม
นี่แหละครับผมมีอย่างไรครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทุบอันนี้ใส่เล็กน้อย
โอ้ เอาเลยเพื่อนเอาตาม
แดงๆจักหน่อย
แดงๆ
ครับให้มันหอมหอมกินอันพริกครับ
อืม
มันหอมมัน
สิ่งไหนมันสิแซ่บเอายังใส่น้ำเฮ้ยเพื่อน
ผงชูรส
โอ้ยลืมแล้วเว้ยเฮ้ยนั่นน่ะพอแต่โควิดมาสมองนี่ไปหมด
บ่แม่นตั้งแต่มื้อปาร์ตี้กันครับผม
โอ้
เบลอไปเลยเนาะ กลับบ้านบ่ได้หมู่ได้ขับรถไปส่งครับ
อ่า
ให้ว่าได้เอารถซุกมันอยู่เอาดิรถอยู่มันอยู่เอา
แต่เก่าผมได้ขึ้นรถกู้ชีพพู้นแหล้ว
บ่ติ
นอนอยู่กลางอัน
ไปยัง
สนามกีฬาเนาะเขาได้เอารถกู้ชีพเนี่ยส่งเฮียนเนาะ
ครับผม
ถ้าเฮียนผมมาเป็นอีหยังเนาะ เดี๋ยวตกใจว่ากัน
ผู้ใดเป็นหยังวะดิ
ขาบอกว่าขาส้มปีกคนละขาเนาะขาบอกว่ามันไอ้เฮียนตกใจว่าครับเนาะมันเป็นอีหยังเนาะสูนเป็นอีหยังเนาะ
ใส่ไหมเฮ้ยตัวนี้ใส่ยังดียัง
เดี๋ยวล้างมือ
เห็นสูตรแล้วเห็นซ้ำหนักเอาละ
นี่
ผู้เดียวนะนาย
ครับตรงนี้
อย่าให้เราไปนั่ง
นี่
พริกเด็ดใส่เลย
เด็ดใส่เลยว่าสั่นบ่าวพันว่า
จังหอมครับ ยับย่างมันสิหอม
สูตรของมาพันต้องสูตรจังซี่นะ
หมักที่แล้วกับบักพริกครับผม
จังได๋ทะลุ
มันสิหอม
มันสิหอมเลย
หอมกลิ่นพริกใหม่นี่แหละ
<laughs>
มันจะว่าเดี๋ยวอื่นครับแต่กินพริกใหม่
กินพริกใหม่
มันก็บักพริกมาตำใส่เลยพริกมาตำเลย
ครับโอเคเลยครับรอไฟเลยบาดที่นี่
มันจะหอมพริกค่ะ
ตัวขั้นอีกว่ะเพื่อน
แม่นสิขย้ำกันอีกอยู่
อ่ะติดตามตอนย่างได้ไหมวะเพื่อน
แม่นแล้วนะครับ
สุดยอด
หอมๆครับผม
สุดหอมครับสุกแล้วบัดนี้
สุกแล้วครับสุกแล้ว
ซีมาเลยเฮ้ยเพื่อนมันกินเลย
กินอยู่แล้ว
ไปเอานี่ไม่เกี่ยว
เดี๋ยว
เออตัวก็กินได้ไหมเนาะเขาเห็นมาแล้ว
กินอยู่กินอยู่ครับกินอยู่
กินกิน นี่ครับย่าง
รายการนี้รายการนี้แล้วครับ
ยินดีต้อนรับไอ้ซ้ายนะครับ มาทางผมภาวะปี
ผมว่าปีครับ
ผมภาวะปี ปุ๊นะครับ
ครับผม
ปุ๊ตูมแม่นบ่ครับ
แม่ครับ
นี่ครับยังไม่ได้กินครับ
มาทั้งที่ต้องมาชิม เดี๋ยวให้
ชิมชิมชิมนะครับชิม
ขอชิมแจ่วนี่นะ
ครับผม
แจ่วยังก่อน
อันเจียวแน่ตัวต่ำครับผม
เดี๋ยว
คุยผักกันไปกิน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 ผักผม
จังสี่เลยเห็นบ่
ครับ
แม่นครับ
ต้องกินผัก
กินผักน้
กินผักน้ำนี่เป็นไงครับรสชาติ
นิดเดียว
กดไล่เลย
โอ้ยก
รัวๆเลย
ยกโป้เลยแม่เนาะตาแสบกันเลยเนาะ
ได้ครับ
ทางหุ่นเอาบอมบอมกันนะครับคุณครับบรรยากาศครับ อบอุ่นครับแต่รอยลูกพี่กันสิมาโอ้เขาไปการกบแล้ว
โอ้ยตกสปีดพวกนี้เหรอครับ
ก็อยากหูเจอธุรกิจเนี่ย
เออ
ธุรกิจมืด
นี่ซิมครับ
ตรงกลางอาจารย์เลย
ขันตำรวจถามมาเฮ็ดธุรกิจเนี่ย
ว่าเค็ม
ก็ต้องบอกธุรกิจมืดนะ
ตัวเค็มเค็ม
ทั้งนี้เลยก็มันไกลๆอันนี้กินนี่นะ
บ่เค็มเค็มมี สมพ่อจุ๊บเจ้าว่าบ่แซ่บ
มันบ่เข้มเลยล่ะ
อย่าเข้มอย่าเข้มผงสดบ่พอ
ช่วยไปบอกอุ้ย
ช่วยมาครับ
สิใส่อีกอยู่ดิ หรือว่าวันสิใส่อีกอยู่บ่
ดีผมบ่ได้เฮ็ดให้อยู่บ่ได้ใส่หลายครับ
ปุ๋ยไทยนะเพื่อนโอ้นะ แย่ไปแล้วเพื่อน
นี่ครับผม
ต้อง มันต้องกินยังสิ ต้องกินยังสิ
ของเขาเว้นเราได้หมดเนี่ย
กินไปไปเนาะ
เออ
ยอมรับอยู่ครับแก้วนายเพื่อนตับ
สุดยอดบ่แวด
ตอนนี้ดีผมหน่อยเขาแก้วนั่นเลยครับ
มันก็ย่องกูได้การเลยเพื่อนได้การได้การเลย
เอิ้นเจ้าอย่างมื้อ
เจ้าคนเนี่ยล่ะเลย เออคือตอกย้ำน้ำใจสิ่งที่ดีแท้
แต่
ใช่
โอเคโอเค คือมันกินแล้วกินกับพวกนี้มันบ่เลี่ยน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ้ยพริกนะเพื่อน บอตูนพริกนะ
มันไหม้เลยสิ
เขาผ่านแล้วห่อเต่ามาไก่เขานี่ เอาควันหลังเวอร์เลยว่ะ
ย่างไปเรื่อยๆเด้
เออย่างไปเลย
คิดออกแล้ว
เอาคู่
พี่นาเนี่ย
ไม่ยัง
อันเฮ็ดหน้านี่มองเลยเฮ็ดน้ำว่านไหนเนาะ
อยู่ใหม่วันไหน
เอาอย่างมันไม่
คนมาหลายเนาะ
อะไร
เฮ็ดน้ำว่านหน้าไหนเนาะ
ยังจะบอกยัง
เฮ้ยดำหน้านี่ติ
เออ
เจ้าก็ได้หมาขามน้ำวะ ผมนี่เรียกว่าได้อีก
น้ำหนามูตลอด
เสียงขามันน่ะจับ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 
คนมันหลายเลย
ผมปักลงไปเรียกว่ามันอีก
นี่ครับ
บอครับรายงาน
เสียปูคนว่า ขิงแข้ง เข้ากันว่าสั่นเข้ากันวันเรือห่างนะครับ โอ้ขอท่าสนอกวันเรือห่างสนอก ขอท่า
เอาชิมให้อีกจะค
ซิมเลยครับ
ำได้อยู่
มันพากันกินแต่แป้งมันกินมันเป็นบ่
ไปนะครับ อันนี้เพิ่มสมรรถนะทางเพศครับ
มันจะหอมหอมหอม
กินแล้วนอนบ่หลับครับ โอ้กินแล้วนอนหลับ
กินแล้วนอนมาล้
ขันท่านลงแล้วขันใบแก้มันก็สีออกครับแต่ใจมัน
ำเห็นอยู่
เอาอันใบแก้กินได้พอบ่ครับ
เขาสีออกตัวครับ
อ๋อ
ขันเจ้าดีคือตัวว่าแล้ว
ผมแขวบ่ดีกันครับแขว
ว่าเจ้าบดีกัน
แต่กี้มี32สี่เกี่ยวนี้เหลืออยู่ประมาณ15 16สี่ครับ ของผมนั่น ผม
เนี่ยมองนี่มันสิออกสมๆไหม
ใช่ครับ
มองแก่ๆมันเนี่ย
เอาคือสม
แต่ว่าแต่ถ้ามองนี่มันจะหอม
โอ้มันหอมแมนครับนี่อันมองกกมันมองอัน
ใบมันขึ้น
แมน
มันจะออกสมๆครับต้นมัน
ลงหันละเท่า
เดี๋ยวยึดก่อนยึดก่อน
เอาเลยเอาเลย
ยึดพื้นที่ก่อน นี่ครับ มื้อนี้พาปุ๊มาบ้านสีชมพูครับ เพิ่นอยากเจอบ้านสีชมพู บ้านลุงอีทว่าซั่น หวัดดีกล้องได้ไหม เฮ้ย โอ้ มึงเอาตีน มึงตีนไดโนเสาร์เลยเพื่อน
ตอนนี้
นี่ครับ นี่ครับ
ไดโนเสาร์เหรอ
สวัสดีครับ
ครับ นี่ครับ แน่นแฟ้นครับ อันนี้คือเป็นอ้ายชายกันครับ เพราะว่าบ่เป็น FC แล้ว เพราะว่าเพิ่นมาจังซี่ มาเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วครับ
สวัสดีครับ
ชื่อว่าไงวะ ตูม ตูม ตูม
ครับผม
ตูม เออ นะ
มาจากกรุงเทพสมุทรปราการ เดินสายตรงมายังอำเภอสามชัย
จะอยู่ไปไส
กินๆ ไปๆ อะไรครับ
นอนอยู่วะ
เอ้ย ยัง เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเปล่านอน
นั่นเลย
กินก่อน
กิน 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 อ้าย กิน กิน กินแล้วค่อยนอน
วันนี้เราจะกินยันหว่าง ยันหว่าง ยันหว่าง
ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ มีเรื่องดีๆ เดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวสินำเสนอไปเรื่อยๆ ครับผม คลิปนี้พอส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่ครับ คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ เอา สวัสดีใช่ไหม คุณจอบไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เจอกัน EP หน้า
เจอกัน EP หน้าครับผม